ต่อไปเป็นการแสดงศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยและกระบี่กระบอง การแสดงหมดตรงพนมมือ ไหวพร้อมฝึกมวย แรกนาวิกสกุลชอน หนูใต้เล่า ศิลปะการใช้ท่าเข่า สามลุมหนึ่งหมอนยังหลังครับศิลปะการใช้ท่าถีบแม่ไม้มวยไทยท่าเตะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหาง หมูไล่ตุ๊กแกเข้าลอยแม่ไม้มวยไทย ศิลปะการใช้ท่าศอกและท่าเตะท่าเข่า พังสะบัดจ้าศิลปะการใช้การดึงกระชากหาคู่ต่อสู้ ดาบคู่เจอมือเปล่า เป็นการใช้ดาบเจอดาบ เอาละ ดาบเจอไม้พอง ระวังพลาดด้วยนะครับ แทงครับ เรียบนี่นะครับเป็นการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยและอาวุธไทย แต่ของระดับเป็นงานแรกของน้องๆนะครับ น้องๆหลายคนกำลังฝึกฝนนะครับ ครับ ดาบเจอไม้พอง หมุนไปครับ ไม้พองเป็นอาวุธยาวนะครับสามารถต่อสู้ได้หลายทิศทาง น้องๆหนูๆตัวเล็กๆอย่าเลียนแบบนะครับต้องผ่านการฝึกก่อนนะครับอันตรายนะครับ ไม้พองเจอไม้พอง ไม้พองเป็นอาวุธยาวและมีมาแต่โบราณนะครับ การทวนกันด้วยฝีไม้ลายมือจระเข้ฟาดหาง มานะครับคู่แรกก็ไปแล้วขอเสียงตบมือหน่อยครับขอบคุณครับ พนมมือทำความเคารพคู่ต่อไปพร้อม ต่อไปจะเป็นผู้หญิงนะครับ ครับสามารถตรงพนมมือไหวพร้อมฝึกมวย นะครับ จากนักวิ่งกลายเป็นนักมวย ศิลปะการใช้ท่าเตะแม่ไม้มวยไทย การใช้ท่ามัดคุณชอนพนมศึก ที่ลั่นม้วนแผ่นดินศิลปะการใช้ท่าศอกแม่ไม้มวยไทย ป้องกันมัดของอิมนะครับ ก่อนยันหลัก เล็กพริกขี้หนูเตะครับเตะเตะทีบ ไปป๊อกป๊อกกันได้ไอ้โอ้โหหนุมานถวายแหวน จระเข้ฟาดหางใส่ ศิลปะการใช้ท่าเตะข้างแม่ไม้มวยไทยหรือลงด้านประตู วางเลี้ยวหลัง โอ้โหการจิกไทยการใช้หมัดตรง นี่ครับน้องไอ้นะครับ นี่ก็เป็นนักวิ่งเก่าเป็นนักมวยนะครับตอนนี้ ศิลปะการใช้คมแฝก เอาตีแรกตีครับ อันนี้เป็นเวที ลองฝีมือนะครับต่อไปจะเป็นการแข่งขัน ทีตักสินมวยไทยนะครับ ผมแฝกเจอดาบระวังระวังอุปกรณ์ด้วยระวังอุปกรณ์โดนผู้ชมด้วยครับ ยิงครับยิงครับขอยิงปืนก่อนนะฮะ โอ้ยิงปืนยังไม่จบครับยิงนั่นนะครับโอ้จบไปแล้วยิงปืน อ่าครับทำความเคารพก่อนครับ พนมมือทั้งหมดทำความเคารพคู่ต่อไปพร้อมคู่สุดท้ายครับคู่ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้คอไม้ศอกนะครับต่อสู้กับอาวุธในหลากหลายรูปแบบนะครับ ตกพนมมือ ไขว้พร้อมฝึกมวย การใช้ทองไม้ศอกก็เหมือนการเสริมพลังให้กับแขนนะครับต่อแขนให้มีความแข็งแกร่ง นี่ครับศิลปะการใช้ทองไม้ศอกเน้นการป้องกันและการตอบโต้ ของไม้ศอกเจอผมแปด โอ้โหตีตีไปรวบแล้วครับ ของไม้ศอกยังไม่พอเตะเตะ เตะก้านคอ เจอของไม้ศอกสองลุมหนึ่งระวังระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ ของไม้ศอกนั้นเป็นอาวุธที่แข็งนะครับถ้าโดนแล้ว จะบาดเจ็บสาหัสได้นะครับ ของไม้ศอกเจอดาบคู่ ระวังลึกครับนี่ครับ เผงขวาดลามและเตะก้านคอ ต่อไปเป็นการจบด้วยการมือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะปิดเพลงก่อนนะ ต่อไปแม่ไม้มวยไทย ที่ลันม้วนแผ่นดิน เสียงสดแล้วครับงานนี้หาใหญ่แก่ หรือสีบทยา ปันป้า เป็นท่าเข่ายอกนั่ง หนาวิเจอดินครับ หวนท่าศอกศอกเจอศอก เรามาเรามาศูนย์กว้างขวางศิลปะการใช้ศอกใช้ศอกแม่ไม้มวยไทย หวนหมัดครับเพลงหมัดเพลงเข่า หวนเพลงเข่างูไล่ตุ๊กแก ลงดานประตูศิลปะการใช้ท่าเตะข้างแม่ไม้มวยไทย วิรุณหกกับหยุดท่าเตะไทยด้วยการถีบ หมอนยันหลักไปหมอนยันหลักเทิน หรือถีบตรงนะครับ จระเข้ฟาดหางหลบได้ สวนมัดเตะ กระโดดศอกครับหมอนยันหลักขึ้น เหยียบลือสีบดยาโอ้ยตกนอกครับนอกครับระวังแขนหักด้วย เอาตบมือหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวตบมือนะครับเป็นกำลังใจนะครับหาดีมากๆเลยนะครับเรามีกองอยู่ด้านนี้นะครับ พนมมือ ทำความเคารพ เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยศิลปะการออกอาวุธท่าชุดแม่ไม้มวยไทยโบราณแบบย่อนะครับเพราะว่าแบบเต็มไม่ได้นะมันนานนะครับนักแสดงค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะครับ อ่ะนักแสดงทั้งหมดจัดแถวจัดแถวให้เต็มเลยครับเว้นที่คนดูด้านหน้านะครับระวังพลาดนะครับ นะครับ เราจะไปด้วยเสียงสดๆเสียงดังฟังชัดนะครับตรงพนมมือ ไหวพร้อมจดหน่วย ทั้งหมดถอยหน่อยครับ พร้อมนะครับลุย อันนี้เป็นการรวมท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับเราตัดพวกยอดหมัดเท้าศอกไว้ด้วยกันนะครับตรงชุดนี้นะครับ หมอนยันลักจระเข้ฟาดหาง ย่างสามขุมกับ การใช้ท่าศอกแม่ไม้มวยไทย พนมมือทั้งหมดไหว ทั้งหมดตรงทั้งหมดตามระเบียบพรรคนะครับอันนี้ก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีค่านะครับเราจะลาไปด้วยคำกรมวยไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเรานะครับแสดงออกถึงความรักชาตินะครับเกิดเป็นไทยชื่อว่าไทยภูมิใจเถิดที่เราเกิดอย่างมีชาติศาสนาศิลปะการต่อสู้กู้ชาติมาวัฒนธรรมทรงคุณค่าความเป็นไทย ทั้งหมดตรงพนมมือ ทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ